รถเกี่ยวข้าวพี่น้อง รถเกี่ยวข้าวอีกแล้ว เฮามาเจอรถเกี่ยวข้าวแล้ว มาพอดีเลย <coughs> ได้จังหวะ เดี๋ยวหยับมาทางนี้ก่อนจักหน่อย ขยับ ขยับมา ขยับมาทางนี้ก่อน โอ้ ไฮ่นั่นตัวนี้ บ่แม่นไฮ่นี่ โอ้ นกสับลาบอยู่ นกสับลาบเลย พุ้น เอ๊บ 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 โอ้ ล้มบ่ล้มบ่ได้สนใจ โค้งอย่างเดียว เดี๋ยวเพิ่นก็มาไฮ่นี่เนาะ ได้สองคลอง สองคลองนี่ นี่เป็นด้านหลังเด้อพี่น้อง นี่ด้านหลัง แดดเนาะ มันสิไปยืนอยู่หม่องใดจั่งสิบ่แดด นอกจากจะเข้าไปอยู่ในร่มนั่น ย่านมันเกะกะรถเพิ่นเนาะ แต่ว่าตอนที่ไปถอนกล้าก็ไปอยู่ในร่มนั่นล่ะ มันไง ถ้าไปใกล้เกินไปมันก็ไงเข้าตาเฮา นี่ เดี๋ยวเขาเจ้าก็โค้งหน้าขึ้นมา รถเกี่ยวข้าว ป๊าด นก ขออนุญาตกลับกล้องเด้อพี่น้อง กลับกล้องลงมาเนาะ เป็นแนวนอนนะคะ มันจะง่ายกว่าเนาะ แนวนอนมันจะง่ายกว่า พุ้นน่ะ โอ้ ทางวัวๆ ออกพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ สุดยอด สุดยอด นี่นะ หน้าบักใหญ่นึง เบิ่งนก เรากับของเก่า ต่อจากอันนี้บ่ ต่อจากนี้บ่ ไฮ่นี่เดี๋ยวเพิ่นบ่เกี่ยวบ่ ไฮ่นี่บ่เกี่ยวบ่ นี่ ไคอยู่น้ำบ่มีนี่ เออ คราวเดียวเท่านั้นน้ำบ่มี คันน้ำมีมันจะเป็นปัญหาเนาะ คือจั่งไฮ่ยับไปนั่น พี่น้อง โค้ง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 มาแล้ว โอ้ สุดยอด สุดยอด เราไม่ได้ใส่หมวกมาเนาะ เราบ่ได้ใส่หมวกมา โอ้ นก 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 นกเต็มอยู่ นกเต็มเลย พุ้นน่ะ ว่าบ่ได้ใส่หมวกมา เจ็บตาเด้ ว่าสิบ่ออกมา คิดว่าออกไปก็น่าหาได้ภาพสวยๆ มาฝากพี่ฝากน้องว่าซั่น บ่ได้ใส่หมวกมาเด้บัดนี้นี่ โอ้ย มันไกลเกินไป รู้สึกขยับเข้ามาจักหน่อย ไฮ่นี่ล่ะที่เตะกล้าตะกี้ สมัยตะกี้เอามารับจ้างถอนกล้ามัดละ 4 บาทเด้ คนอื่นไปเอา 5 บาท เจ้าของเอา 4 บาท พี่น้องเจ้าของนี่แหละ ใกล้แล้วตัวนี้ วนอีกสามรอบก็เบิดละ สิได้มาไฮ่นี่ต่อเนาะ ต้องมาย่างนำก้นรถจังซี่ล่ะพี่น้อง ขยับเข้ามาใกล้แล้ว ขยับ แต่ว่าวันนี้มันไม่แดดไง มันไม่ได้ใส่หมวกมาเนาะ ก็ออกมากินข้าวบ้านหมู่แล้ว บัดทีนี้ก็บ่ได้ใส่หมวกมานำ บัดทีนี้ ของเจ้าของก็คือสิเป็นเที่ยงพุ้นล่ะ มันสิโตนใส่ของเจ้าของเนาะ แต่แม่นรอบเที่ยง ก็ว่าสิต่อเนื่อง พ่อใหญ่ลาวตากข้าวเจ้าอยู่นั่น นาเจ้าของนั่น พ่อใหญ่ตากข้าวเจ้าอยู่ ปีนี้ลาวว่าลาวจ่งข้าวเจ้าไว้หลาย เพราะว่าหันมากินข้าวเจ้าหลาย บ่อยากกินข้าวเหนียวหลายปานใด ปื๊ด นกพี่น้อง นก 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 สะออนนกพุ้นน่ะ นกมันนั่น นกมันไอ้บินเต็มฟ้าเลยพุ้นน่ะ มัน พุ้นน่ะ เต็มกกไม้อยู่ เดี๋ยวมันก็โค้งหน้าขึ้นมาหาเรา วนเข้ามาอีกสามรอบ สองรอบก็ขึ้นแล้วล่ะตัวนี้ เพราะว่ารถใหญ่เนาะ แล่นวุดเดียว แป๊บเดียว บ่โดน ตอนแรกเฮ็ดเป็นแนวตั้งเนาะ แนวตั้ง มันจะเป็นแนวนอน เพราะว่ามันจับภาพยาก แนวนอนมันจะกว้างกว่า แนวตั้งมันจะบ่กว้าง โอ้ย แดดทอง แดด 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 ไปค่ะ แดด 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 คือแดดแท้ ลงไปก็บ่ได้เด้ เป็นตม ผู้สิไปอยู่ฮ่มไม้ก็อยู่บ่ได้เด้ มันเป็นตมเนาะ ย่างนำ โอ้ย ไฮ่นี่มีน้ำหลายนี่ สามไฮ่นี่ แต่ว่าไฮ่ทางเทิงบ่มีน้ำเนาะ คันบ่มีน้ำก็คือสิบ่โดนดอก ไฮ่นี่น้ำหลายนี่ ไฮ่นี่ล่ะน้ำหลาย มันเป็นน้ำไฮ่ตะกร้า ไปใกล้เกินไป มันฝุ่นเข้าตา มันเจ็บตาอยู่เนาะ โอ้ย อยากเห็นรถเลย เห็นไหม เขาโค้งหน้ามา เขาก็จะหักสองรอบก็ครบแล้วไฮ่นี่ แล้วเหรอ ถ้าเป็นคนก็ โอ้ย กว่าจะได้เนาะ กว่าสิเกี่ยวแล้ว ขอแค่อย่าแค้นน้ำ <laughs> อย่าแค้นน้ำเด้อ ยังรออีก ของเจ้าของติดกันสามสี่ต้น เหลืออีกแค่บ่กี่ไร่ก็จบ บริเวณนี้ก็แล้วเบิดแล้วเนาะ ของเจ้าของก็ 5 ไร่แล้วไปแล้ว เหลือ 5 ไร่นี่สุดท้ายเนาะ มันยับไปจากไฮ่นี่ไปอีกไฮ่หนึ่งตรงกลางนั่นละพี่น้อง เราอยู่ตรงกลางเลยเนาะ แต่ว่าแล้วๆ ก็จะโตนลงของเจ้าของต่อ คือพ่อใหญ่เรารออยู่ เพราะว่าสิมีนาติดกันก่อนหม่องหนึ่งเนาะ อยู่นอกๆ ของเจ้าของอยู่ข้างใน เกี่ยวของเพิ่นแล้วก็ใส่ของเจ้าของต่อ นาติดกันเลย น้องนก น้องนก โอ้ นกบินเต็มเลย นกบินเต็มเลย เดี๋ยวไฮ่นั้นเขาสิไปจับ เขาสิจับเป็นไลฟ์สด เอาตอนนี้ได้เอาสัก 8 นาทีเนาะพี่น้อง ไฮ่นี่ 8 นาทีก็เอาเนาะ ไฮ่นี่จับอยู่ที่ 8 นาที ไฮ่หนึ่งตกอยู่ที่ประมาณ 10 กว่านาที แล้วแต่สภาพ แล้วแต่น้ำ แล้วแต่ไฮ่น้อยไฮ่ใหญ่เนาะ แล้วแต่ข้าวมุ่นหรือบ่มุ่น ข้าวล้มบ่ล้ม อิหยังประมาณนี้เนาะนะคะ ค่อยปั่นมา ปั่นมา ปั่นมา วนเข้าไปเรื่อยๆ อีกรอบเดียว บ่เกินรอบ รอบหนึ่งก็นี่ อีกรอบหนึ่งก็จบแล้วเนาะ น่าจะซ้ำอยู่ที่ ดูมันม้วนเข้าไปอะพี่น้อง ดู ดูมันม้วนเข้าไปอะ ดูมันม้วนเข้าไป เขาบ่ได้ไปอยู่หน้ากล้อง เดี๋ยวไฮ่นั้นมันสิไปอยู่หน้ากล้องเลย แล้วก็จะวนขึ้นมา ไปใกล้เกินไปมันเข้าตา ขี้ฝุ่นขี้ไงเจ็บตาอยู่เนาะ ไม่หมดเนาะ อีกหนึ่งรอบ เบิ่งนก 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 ไฮ่นี่อยู่ที่ 10 นาทีเหรอพี่น้อง ก็จะอยู่ที่ 10 นาที เดี๋ยวเราก็จะวนหน้า หันหน้ากลับขึ้นมา ลมแน่ ยายหอมยืนโต้ลมแน่นี่ ยืนโต้ลม โชคดีที่มันบ่แดด เฮาบ่ได้ใส่หมวกเนาะ เฮามาจากบ้านกิโลครึ่งเด้นี่ ขี่รถออกมาโดนจังหวะกันพอดีเลย เขาเจ้ารถแล่นลงเมื่อกี้นี่ว่าซั่น พ่อใหญ่ว่ากำลังแล่นพุบพุบลงพอดี โอ้ ดูสิ ดูสิ ดูเขาม้วนหน้ามา ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ให้ข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องจะได้นำภาพสวยๆ มาฝากพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ